สวัสดีครับแฟนคลับครับผม
อยู่ไต้หวันอีกหนึ่งคืนนะคะ พี่น้องค่ะ
ค่ะ
มาพอกันใดเด้อจ้า ตอนนี้มายังทันนะคะ ที่ร้านปลาเถาหยวนนะคะ
มื้อนี้เริ่มแสดงไวกว่าเก่า
แมนจ้ะ
เพราะว่ามื้อนี้เริ่มตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปกับสิพ้อกับสองสาวเลยนะคะเพราะว่าเพิ่นให้เวลาเฮาแค่เที่ยงคืนในมื้อนี้เนาะบ่คือมื้อวานนี้อยู่นำพี่น้องได้โดน
ใช่ค่ะ แมนค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้เฮาเล่นตะเวนอยากจะเชิญชวนอีพ่ออีแม่ FC คนไทย หรือบ่แม่นคนไทยหมู่พวกเป็นคนไต้หวันก็ได้
จ้า
ชวนกันมา enjoy มาม่วนนำกันด้านหน้าเวทีที่ร้านป๋าเถาหยวนนะคะ
มาหาสองไก่น้องในเด้อจ้า
เด้อจ้าสิกลับแล้วมื้ออื่น
มืออื่นกับสิเมื่ออะไรได้
ครับ
ครับ
นี่
ผมแล้วก็
ผม
พี่ยาวคะไม่อยากกลับเลย
ต้องเอ้ยเนี่ย
ส่งค่าเครื่องเด้อ
ส่งค่าเครื่องค่าเครื่องน้องๆนี่ได้จ้า
ส่งในเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันนะคะ
อันนี้ครับพี่ยาวนะครับผมสุดยอดครับผม
มานะคะ
ครับผม
โอเคพี่ยาวสุดยอดไปครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนด้วย
เดี๋ยวเขาโพสต์ลูก
นี่ห้องนี้เลย
เอาเสื้อผ้า
นี่ นี่นี่ห้อง VIP
นี่อยู่ในห้องนี่
ออกมาวันละห้อง
นี่ครับบรรยากาศ
ขอโทรศัพท์ค่ะเดี๋ยวพูด
โพสต์โพสต์จะได้แช่
จากโรงแรมนะไป
จะได้แช่นะ
นี่
นะฮะ ได้ยินเสียงเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอ้เงียบกริบเลยนะห้องข้างอ่ะ
ทำอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ตอนนี้กำลังต่อแขนต่อขาอยู่ เสียบักเท้าหยวนกับเมืองไทยเลยวะ บักเท้าหยวน
ขี้กาเตะค่ะ
ฮะ
ขี้กาเตะ
อะไรนะ
ขี้กา
อยู่ในกระเป๋าไง
โอเค เฮ็ดเสียเด้อ
โอ้
เมื่อกี้ก็เฮ็ดตกไปเที่ยนึงแล้วคันบ่เตือนนี่
ย
เออ
นี่ไหมไอ้หนุ่มเพย์บอย
กลับไปบอยจริงๆป้าเฮา
เพย์บอยคืออะไรเล่นเล่นเด็กบ่ เท่เท่กับเล่นบอยกับเด็กเด็กเลยบ่
บรรยากาศครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปต่อคลิปที่ร้านให้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ยาวครับผมสวัสดีครับ
เป้าเขามาเด้อ ครับ
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับผม
จะซื้อมาเล่น
บรรยากาศครับผมก่อนขึ้นเวทีครับผม เวทีก็ไม่ได้ไปถ่ายเพราะว่า มาติดลิขสิทธิ์ครับผม
เห็นมันหนาหักอยู่ ยังดีนะ
อากาศที่ร้านนะ
รีวิวลงพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูส่งให้เช็คนะคะ
นี่พี่ยาวเจ้าของร้านครับแฟนคลับ อยู่ไต้หวันค่าใช้จ่ายสูงเงินเดือน
ใช่หรอ
โอ้โหหลายตังค์นะเช่าอยู่แล้วว่าอะไรเนี่ยคงจะแพงน่าดู
เฟซเก่า เฟซเก่า ถ้าเฟซเก่ากู้ขึ้นมาได้ก็ ตอนนั้นก็ลงรูปใหม่ได้บ่
ทำไมมันบ่ขึ้น
อ้าวแล้วแทนที่เสียวปลั๊กอยู่ห้องมาเด้
แสดง
อะไรนะ
นี่ไง
ปลั๊กที่มันเสียบมาเสียบนี่ได้อีกปลั๊กอะไม่ต้องเอาถ่านเอาปลั๊กมา
เปิดเน็ต
อ๋อไม่เป็นไรเยอะแยะเดี๋ยวก็ได้หมด
กับสาย
ถ่านมันถ่านเธอมีป่ะล่ะ
นี่ไงทาน17มีแค่17%เอง
สักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
17%
โอ้แล้วก็ไม่ชาร์จ
ลืมชาร์จกลับมามานั่งแต่งหน้าเลยไม่ได้ชาร์จเลย
ป้ายมันว่าอ่าน โอ้ มันย้อนแบบของเราว่าอ่านเนี่ยหนูว่านกันเล่นหลีบ่ได้มั้ง
ต้องจัดสคริปต์ใหม่มันออกมาปัง
โอเคครับไปครับ FC ครับผม
จัดใหม่มันปัง
เดี๋ยวรอสายชาร์จหน่อยที่โรงแรมครับผม
เอาช่วงน้องสาวพอเผลอ
มีเกิดไหม
ไม่มีมีเกินไม่มี
แต่เมื่อวานไม่มีนะ
คนเริ่มมีคนแล้ว
เมื่อวานนี้ไม่ได้เล่นเลย
คนเริ่มมาแล้วใช่ไหมคะ
มีอยู่นะโต๊ะสองโต๊ะ
<laughs> ได้ดูจัง
แต่ว่าโต๊ะใหญ่ โต๊ะเป็นติด
ดนตรีสาวผัวเผลอก็มั่วว่ะเมื่อวานนี่ลัดคิวเอาอะไรก็ไม่รู้
ใช่
มั่วนะเมื่อวานเนี่ย
แล้วจะร้องไหมอ่ะ
ลาย
ยาว
แก้วฮักสองเฮาใบเก่าแตกแล้วเพราะพี่มีแววมันมีที่ไม่ได้ร้องก็คือสาวเลยยังรอเอาใส่ใหญ่น้ำแล้วก็
ใส่แล้วเราเลยยังรอ
แก้วใบเก่า
เดี๋ยวพี่สุเอาทรงภาษาบัวเพอใช่ไหม
สมรมภาษาเผลอมันมีเกินแต่ว่าดนตรีเมื่อวานนี่มันก็มั่วนะ
ใช่เอามีเกิน แต่เมื่อวานอะไรที่ร้องยังไม่มีเกิดแสดงว่ามีสองซาวใช่ไหม ซาวที่ทำมาคือมีใช่ไหม ก็ต้องบอกเพื่อเลือกเอาตัว
แล้ววันนี้เราเอาเศร้าก็ให้ไม่โอเคเลย
เอาตัวมีเกิด
นี่ครับก็มีหมดนะฮะ ที่ร้านเป็นไงดูคอมได้เลยติดกล้องวงจรปิดตลอด อันนี้ก็คือ ที่มาฮะนี่
ต่อไปพี่สุเอาอะไร
แซก
ลำบากก็ลงแล้วก็อันเอียงก่อนว่าไง
หลายคนนะ
แก้วละสองเรา
สุสายใยอ๋อมแอ๋ม
แก้วใบเก่า
ลำเพลิน หลายคนเน็ก
แก้วใบเก่า
เน้นบอลภาค เจมี่ฮะ
แก้วใบเก่าแล้วก็เจ้า
ใหม่
กับน้อง
ดอกหัก
สองนาที
ใบปอ แสงดาว
วันนี้ก็มีแหงต่อด้วยผัวเพอเจอกัน
แป๊บนึงเพลงเมื่อวานมาลองไปแล้ว
โอ้ ได้เลย ว่าได้อยู่แต่ว่า จำความไม่ได้ ซี่ความสอบแจ้งเลยสอบแจ้ง เล่นผมต้องเปิดเนื้อเบื้องนะครับ
นั่นหาเพลงอยู่แป๊บนึง
จำได้อยู่แต่ว่าต้องเปิด
เปิดตำรา
แม่ แบบจำชื่อเขาอะไรคือพี่ดิ เราจะมาเล่นเลขสินะ ก็แบบ โอเคนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวต่อให้ครับ
อาจจะมีลง เพลงนั้น
บรรยายด้วยภาพนะครับผม
ถ้าเป็นนักศึกษา กูเป็นนักศึกษากูเป็นนักศึกษา
แฟนคลับครับ
ถ้าฟังดีๆมัน
แต่เฮาก็ลองสลับใหม่สลับเก่าไปนำล่ะเพราะว่า
รุนแรงนะเพลง
ใช่เพราะลูกค้ามัน
ถ้าเฮาสิเอาใหม่หลายก็
ลูกค้าเขาก็เห็น
เราต้องร้องเพลงคนที่เขารู้จัก
คล้ายๆแบบออกรุนแรงขึ้นมา
ก้อน กลัวเผลอเจอกันก็ยังได้อยู่นะ
ได้ครับใส่ไปเลย
ขับเคลื่อนเลยครับผม
เมื่อวานเขาเจ้าก็ขอสาวเลยยังรอมากก็บ่ได้
ใช่อันนี้เราเตรียมเข้าไปแล้ว
แล้ว สาวน้ำพองนี่
ใช่
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆได้เหมือนกันยังไม่ใส่เลย หน้ามันแขกตากลมผมยาวผมสีขาวๆความสูงความยาว 180 พอดี
ครับบรรยากาศครับ เดี๋ยวถ้ามันถ่าย
บางเดียวลอง
ถ้าผมไม่นอนก่อนไม่หลับก่อนผมจะถ่าย
ส่วนทอง10 บาทพอดีขาวอย่างไร
บนเวทีให้ นะครับผม
ถ้าไม่หลับก่อน
ก็ก่อน
ไม่หลับเพราะเพลียมากนะครับมา
15 อายุพอประมาณ
เมืองนอก
วันแรกที่เจอกันที่บาร์
บรรยากาศ โอเคครับแฟนคลับครับ
เข้ามาในงานเพราะภาษาน้ำพอง
กราบขอบคุณอย่างสูงที่เข้ามาดูคลิปป๋ามดนะครับผมโชคดีทุกท่าน
บรรยากาศเรา 2 ต่อ 2 สบตายืนมองออกจากกล้อังถ่ายเอาไม่ได้ชิดกันกว่านี
มีความสุขทุกคนสวัสดีคร บ สวัสดีครับนางเอกอ๋อมแอ
ร้อนอะ
้
ม
ไรคะ
สวัสดีครับน้อง
จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง
สุ สวัสดีครับ
ใจเธอพัง สวัสดีครับชินนี
เราก็วันนี้พรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะ ผู้จัดการ
ครับ
ครับ
พรุ่งนี้ก็กลับบ้านเกิดเมืองนอน
พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับแล้ว สนุกมาก2 วันเร็วผ่านไปไวมาก
ครับผม2 วัน
เวลา
ใจเธอ
2 วัน
2 วัน
มีร่อง
2วัน
แป๊บเดียว
รอย
แป๊บเดียวเองโอเค
ปวดร้าว
อ่ะ
เอา
โอ้วันนี้ออมแอมแต่งตัวสุดยอดเลย
นี่ขี้เหร่เนะไหมคะ
เหมือนคลื่นที่คอยซัด
โอ้นี่เด็ก เกาหลีนะสาวเกาหลี
ให้เราช้ำใจ
สาวไต้หวัน สุดยอดเลย
ทำไมต้องแลบลิ้นแบบนั้นด้วย
วัยรุ่น แม่เอ๊ะเองทำไมต้องจับผิดพี่อยู่เลยนะ
เอา
ปล่อยพี่ออกอาการบ้างไม่ได้หรือไง
เอาว่าเห็นเอาป๋ามดทำยังไงเมื่อกี้เอา <laughs>
ไม่กินข้าวอิ่ม
ให้ทำอะไรจริง
กินข้าวอิ่มโอ้ยเนาะ
ไม่แต่เองก็น้องให้พี่ทำ
แล้วคนนี้ล่ะคะ
หน่อยให้ทำแบบพี่เลย
<laughs> อยู่น้ำป๋ามดกับสิไหลหาดกันละบัดนี้
เอาไปเลยโอเคนะอ่ะ โอเคนะครับแฟนคลับ FC เล็กน้อยนะครับสวัสดีครับขอบคุณน้องแหม่มขอบคุณผู้จัดการขอบคุณน้องสุสายใยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมกับเตง
กำลัง